ติกาธรรมเนียม <laughs> ใส่กระเทียมลงไปพี่น้องจักสองหัว นะครับ หลังจากนั้นนะครับพี่น้องป้องไปนะครับในส่วนของวัตถุดิบ เป็นปลาแปบนะครับพี่น้องเป็นปลาแปบแม่น้ำชีนะครับ เป็นปลาแปบแม่น้ำชีเข้ากับลงไปทอดเลยนะครับพี่น้อง ลงไปทอดเลย ง่ายๆ ทวนทวนเลยพี่น้อง ลงไปเลยครับ ลงไปทอดเลย ทอดให้หมดนะครับแล้วก็ใส่ในส่วนของตะหลิว จัดระเบียบปลาให้มันลงจักหน่อยนะครับพี่น้อง จัดระเบียบปลาให้ปลาทั่วถึงน้ำมันหน่อย หลังจากจัดปลาลงทีลงทางเรียบร้อยแล้วก็ ลอกกลับด้านเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับ ทอดลักษณะนี้เนื้อปลาจะ บ่ติดกระทะนะครับหรือว่าติดก็ติดหน่อยนะครับพี่น้องแต่ว่าส่วนมาก ก็บ่ติดนะครับ นี่เป็นการเคล็ดลับกรรมวิธีขั้นตอนในการทอดปลานะครับพี่น้องปลาสดนะครับปลาสดๆ กับผ่านแค่กระบวนการหมักใส่ ซอส ซีอิ๊วขาวนะครับใส่ซีอิ๊วขาวแล้วก็เติมผงนัวผงชูรสสำหรับนะครับพี่น้องบ่ใส่หยังหลาย หลังจากนั้นก็เอาน้ำมันลงไปที่กระทะ เวลาน้ำมันเดือด ได้เข้าที่แล้วก็เติมเกลือลงไปนะครับจะหยิบมือหนึ่งประมาณหยิบมือหนึ่งแล้วก็ใส่ตะหลิวหรือว่าทัพพีนะครับดันเร่ง ให้เกลือทั่วก้นกระทะนะครับหลังจากนั้นก็เติมในส่วนของวัตถุดิบก็คือปลาลงไปเลยนะครับพี่น้อง ปลาตัวนี้คนลำชีบ่ได้ ถอดเกล็ดนะครับปลาแปบนะครับทอดหมดเลยนะครับหลังจากนั้น รอปลาสุกนะครับพี่น้องท่านผู้ชมรอปลาสุกรอปลาสุกนะครับ ปล่อยไว้อย่างนี้เลยครับพี่น้อง ปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะครับรอจะกลับด้านแค่นั้นเองนะครับพี่น้อง เขาก็จะได้ปลา ทอดเหลืองๆแล้วก็ที่สำคัญเนื้อปลาจะบ่ หลุดลุ่ยจะบ่ขาด แล้วก็ติดกระทะนะครับนี่คือเป็นเคล็ดลับง่ายๆนะครับพี่น้องวิธีทอดปลาบ่ให้ติดกระทะนะครับ นะครับพี่น้องท่านผู้ชม รอสักพักหนึ่งก็ กรอบๆน้อยๆกับกลับด้านได้เลยครับ รีไฟลงจะน้อยนะพี่น้อง บ่ได้ลงขั้วลงรางนะครับพี่น้อง <laughs> นี่แหละครับ เดี๋ยวมารอชมเบิงตอนกลับด้านนะครับพี่น้อง ครับพี่น้องหลังจากทอดมาได้ประมาณจากห้านาทีนะครับสังเกตดูนะครับพี่น้องนะครับเนื้อปลาจะไม่มีการติดกระทะเลยนะครับ เนื้อปลาจะไม่ติดกระทะนะครับขยับไปมาได้สบายเลยนะครับพี่น้องเดี๋ยวส่วนในคนลำซี่จะกลับด้านนะครับนี่ครับพี่น้อง นะครับจะกลับด้านเลยนะครับ กลับด้านเลย เป็นเคล็ดลับนะครับง่ายๆทอดปลาจะไม่ติดกระทะนะครับแล้วก็ตัวปลาเนื้อปลาจะไม่เละเลยนะครับพี่น้อง ตัวปลาเนื้อปลาจะไม่เละนะครับสังเกตนะครับ นี่ นะครับกลับได้ เนื้อปลาจะไม่เละนะครับ กลับได้สบายๆนะครับเพราะว่า เกลือไปทำปฏิกิริยากับน้ำมันพืชนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ สังเกตเบิ่งครับพี่น้องนะครับนี่ครับบ่ติดเลยนะครับพี่น้องท่านผู้ชมนะครับจะบ่ติดกระทะเลยนะครับ นี่คือเทคนิคทอดปลาง่ายนะครับสุกแล้วครับพี่น้องป้องไป นะครับประมาณนี้ ปลาแปบนะครับปลาแปบนี่จะเป็นปลาที่ว่าให้รสชาติอร่อย อีกหนึ่งชนิดนะครับสำหรับปลาตระกูลที่มีเกล็ดนะครับเป็นปลา ที่ให้ความอร่อยนะครับพี่น้องป้องปาย เอาละครับพี่น้องป้องปายนะครับสำหรับนะครับเช้ามื้อนี้นะครับผมคนลำชีก็ฝากไว้สำหรับก่อนเด้อครับพี่น้องป้องปายนะครับเคล็ดลับการทอดปลาบ่ให้ติดกระทะนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจ นะครับซอยกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้แน่เด้อพี่น้องป้องปายนะครับกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปพี่น้องอยู่เย็นเป็นสุขครับสวัสดีครับ